การไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด การไม่อยากให้รู้ว่าตัวเองมีใจชอบใคร การไม่สะสางแม้รู้ทั้งรู้ว่าต้องรีบสะสาง ถ้ามากเข้าถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้สึกเหมือนจิตใจถูกพอกด้วยปูนหนา เกิดความด้านชาเข้าโหมดแกล้งทำเป็นเมิน แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แกล้งทำเป็นเฉย ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ไม่เห็นอกเห็นใจใคร ไม่รับว่าตัวเองดีเลวแบบไหน ว่าแต่เขาเราทำเองไม่เป็นไร เขาผิดต้องถูกกระทืบซ้ำไม่ต้องสืบสวน แต่เราผิดทั้งโลกต้องเห็นใจ ต้องเห็นเหตุผล ใช้ชีวิตแบบนี้ยิ่งนานยิ่งเกิดทิฐิมานะแบบหนึ่งครอบงำ คือยังไงกูก็ดีอยู่แล้ว การหลงถือทิฐิมานะเป็นใหญ่ สร้างโหมดแกล้งเมิน มีจิตใจชาด้านได้ยืดยาว ยิ่งมีหัวโขนแบบเจ้านายหรือมีศักดิ์ศรีตามตำแหน่งมาเกี่ยวข้อง ก็ยิ่งยึดเหนียวแน่นปล่อยไม่ลงยอมไม่ได้ การไม่ยอมรับความจริงเมื่อทับถมนานผ่านเดือนผ่านปี จะกลายเป็นการไม่กล้าทำความเข้าใจตัวเองตรงๆ เรื่องง่ายๆก็เข้าใจยาก ทำไมฉันคิดอย่างนี้ ทำไมตัดสินใจไปอย่างนั้น รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นใครก็ไม่รู้ บางทีมียักษ์เข้ามาประทับทรง บางทีอยากดีแต่ใจไม่เอาด้วย บางทีอยากปฏิบัติธรรมอยากหัวโล่งกับเขาบ้าง แต่ทำไม่ได้แม้แต่จะมีสติรับรู้ว่า หายใจเข้าตอนนี้แล้วหายใจออกตอนไหน เหมือนถูกยึดแขนยึดขาไว้ไม่ให้ออกก้าวแรก ถ้าชีวิตมาถึงจุดที่ต้องแอบบ่นบ่อยๆว่า ไม่เข้าใจตัวเอง ทำไมคิดอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนั้น ก็ขอให้ค่อยๆทบทวนดูว่า เป็นคนชอบปฏิเสธความจริงไหม เป็นคนชอบปัดภาระให้คนอื่นไหม เป็นคนชอบโยนขี้ให้คนรอบข้างไหม พอทบทวนบ่อยจะค่อยๆรู้สึก ค่อยๆเห็นขึ้นมาว่า จิตตัวเองพอกความด้านชามาถึงไหน แล้วจะมีแก่ใจสวนทางสวนกระแสเดิม กระเทาะเปลือกอัตตาผิดๆออกไปทีละครั้งทีละหน ตามเหตุการณ์ที่เข้ามาล่อใจหรือลองใจ นั่นแหละสิทธิ์ในการปฏิบัติธรรม เจริญสติเห็นความจริงในตนที่ยังเหลืออยู่ จากบทความของคุณดังตฤณ